ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก หกสี่สามเจ็ดสองห้า ครับเลขล่างก็ออกสามเจ็ดตัวพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมากะ เขาตัวเลขวิ่งนะพี่น้อง จับคู่รุดนะ นี่นะครับ วันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งรูดสามกับสี่เน้นที่สามพี่น้อง สามกับมานะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่ ศูนย์สามเก้าสามแปดสาม ครับออกสามเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าเลขวิ่งถือว่าเน้นเน้นถือตัวเนาะพี่น้องเนาะ เอาเมื่อนี้ก็มาแล้วพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก กับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด ครับหนึ่งกับสามนะครับ หนึ่งกับสามเน้นที่หนึ่ง ครับส่วนจับคู่พี่น้อง หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ดนะครับ หนึ่งแปด สองแปด สามแปด หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้านะครับ ครับปูเน้นที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับ เอาหลักสองหลักสามมาเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอาคอยเข้าคอยให้ปังเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้จับคู่ขอ นะครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สามพฤศจิกายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสามเน้นที่หนึ่งนะครับ เอาหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ด หนึ่งแปดสองแปดสามแปด หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับมักตัวใดเก่าได้พี่น้องเด้อเลือกเอาหลักสองกะงามหลักสามกะงามเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อปูเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนาสามพฤศจิกายนหกแปด หนึ่งกับสามเน้นที่หนึ่งนะพี่น้อง หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ด หนึ่งแปดสองแปดสามแปด หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้า ครับปูศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าก็ให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆได้พี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม